สวัสดีค่ะยูจากช่องแม่บ้านเจ้าปัญหานะคะ วันนี้ยูเข้ามาแนะนำกาวเชื่อมนะ กาวต้นไม้กบ original นะ หรือทีฟ็อกกบต้นไม้กาวมันนะ ซึ่งเป็นกาวอเนกประสงค์นะสำหรับซ่อมแซมเชื่อมประสานนะกาวติดแน่นมากนะขอบอกสำหรับกาวยี่ห้อนี้นะกาวเนี่ยสำหรับติดวัตถุต่างๆนะ เช่นยางโลหะ ไม้แก้ว กระเบื้อง เซรามิกพลาสติก สามารถซ่อมแซมรองเท้ากันซึมนะ มีความหนืดเหนียวสูงมากทนทานนะ ไม้แบบไม่หลุดร่วงเลย เหมาะสำหรับทุกวัสดุเลยนะสำหรับวัสดุต่างๆนะ คือแบบแห้งไวนะ แล้วก็ไม่ทำลายเนื้อพลาสติก ค่ะวิธีใช้ง่ายมากเลยนะ ก็แค่แบบทำความสะอาดพื้นผิวนะ ให้แห้งสนิทก่อนนะ ก่อนหยอดกาวนะ พอหยอดกาวแล้วรอให้แห้ง 3 วินาที แล้วก็หรือรอไว้สัก 3 ชั่วโมงนะ ควรใส่ถุงมือนะ กรณีกาวติดมือนี่คือต้องรีบล้างน้ำเปล่านะ แล้วก็ใช้สบู่ล้างอีกทีนะ หรือว่าถ้าที่บ้านใครมีแชมพูหรือครีมนวดนะ ที่มีส่วนผสมที่แบบว่าใช้ล้างคราบซิลิโคนอะไรได้นะโอ้ใช้เลยแบบออกแบบหมดจดเลยนะ แต่ถ้าใช้น้ำสบู่หรือว่าใช้น้ำเปล่าเนี่ยอาจจะออกยากนิดนึงนะ ก็อันนี้นะทุกคนเพราะว่ามันเหนียวมากนะ สามารถใช้ติดรองเท้าเนี่ยนะรองเท้ายังไม่ค่อยได้ใส่นะ แล้วก็คือแบบโอ้โหพอเอามาเปิดกล่องดูอีกที มันอ้าปาก <laughs> คือว่าพอถือปุ๊บมันก็แบบง้างปากออกมาแบบต้อนรับเลยนะ ก็อันนี้เลยนะคะสำหรับกาวเชื่อมอันนี้นะ ติดรอบโหเรามีความรู้สึกว่าเราเป็นช่างซ่อมรองเท้าอ่ะทุกคนไม่ต้องไปที่ร้านเลยสำหรับกาวเชื่อมนะทีฟอกกบต้นไม้นี่นะโหแบบเลิศมากนะ คือทาไปคือยูก็ใช้แบบว่าไม้จิ้มฟันนะเขี่ยเขี่ยนิดนึงนะ แล้วก็กดแป๊บเดียวนะ ให้กาวมันแห้งนะ มันก็แบบอยู่เลยนะ แบบทุกคนดูสิการซ่อมรองเท้ายากมากนะขอบอก แบบถ้ากาวธรรมดาเนี่ยจะติดไม่อยู่เลยนะทุกคนดูง่ายมากเพราะว่ายิ่งส้นสูงนะ สามารถซ่อมแซมงานไม้หรืองานประดิษฐ์นะ เพราะว่ายูจะแบบไอ้นี่ <laughs> เครื่องประดับนะ บางทีจี้หลุดบ้างอะไรแบบนี้บ้างนะโอ้โหพอได้กาวอันนี้นี่สบายเลยนะ หยอดซ่อมรองเท้านะ สามารถที่จะซ่อมงานต่างๆ แบบสะดวกมากเลยนะสำหรับกาวเชื่อมต้นไม้นะ กบต้นไม้นะ ก็เหมาะมากเลยนะ ที่จะมีติดบ้านเอาไว้นะ มันพอได้ใช้เลยนะ แล้วคือมันติดแน่นมากทุกคน หมายถึงเราไม่ต้องใช้แบบไปแบบเขาเรียกว่าเครื่องเชื่อมอะ <laughs> คือเครื่องเชื่อมโลหะเนี่ยสามารถที่จะติดโลหะต่างๆ ได้กระเบื้องเซรามิกอะไรแบบนี้นะ ยางโลหะไม้แก้วโอ้แบบเป็นอะไรที่แบบยิ่งซ่อมแซมรองเท้านะ แบบทุกคนเวลารองเท้ามันขาดก็ยังไม่ทันได้ไปซื้อใช่ไหมพอที่จะซ่อมแล้วก็เอามาใช้ใหม่ได้ แล้วก็ไปซื้อเผื่อได้นะ แล้วก็ความเหนียวเนี่ยนะทุกคนติดโลหะนี่คือแน่นมากนะขอบอก ยิ่งซ่อมรองเท้านี่คือดีมากเลยนะ โดยเฉพาะพวกยางนะ ถ้ารองเท้าที่เป็นพลาสติกอะไรแบบนี้เป็นยางอะ่ะโหติดแน่นมากนะ แต่ที่สำคัญคือต้องใส่ถุงมือนะทุกคน <laughs> เพราะยูลองมาแล้วนะ ก็เนี่ยความหนืดมันเนี่ยแบบโอ้โหแบบแข็งแรงจริงๆนะ สามารถที่จะแบบว่าใช้ได้ทั้งเหล็กทั้งไม้ทั้งยางเลยนะโอ้มันหลากหลายมาก คือกาวติดมือล้างไม่ออก แต่ว่าโชคดียูมีแบบพวกแชมพูที่ล้างผมแบบซิลิโคนอะไรอย่างเงี้ยนะโอ้ล้างแป๊บเดียวออกเลยนะ ก็ลองไปใช้กันดูนะ